เมื่อโจรได้เบาะในลานเจียจะเป็นยังไงไปดู
พี่มันได้เบาะไปกลาดพี่
ไปกระลาดเหรอ
เออมันได้เบาะไปกลาด
เอาไงอะ
ได้เบาะได้เบาะได้เบาะ
เอาไงรวบเปล่ารวบเปล่ารวบเปล่า
รวบดิรวบดิรวบดิผมมีหลักฐานไปกลาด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 พี่วิทย์ ลงไป
ไอ้สงทำไรน้อง เอาละใส่เกาะนะใส่เกาะ กำลังลากกลับไปที่จุด
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
อุ้ยสวยจัด กลับมาร้านกลับมาร้านกลับมาร้านถือเกาะถือเกาะผู้หญิงก็ถือเกาะ ยิงนะยิงยิงยิง ไอ้โทษโทษโทษเดิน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  เดิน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 
มันขับออกจากจุดมันขับออกจากจุด
ไม่ใช่เอาเนี่ยมันอยู่ในจุด3คนเนี่ย เดินได้โทษเดินได้เออ
เอาตัวหลังก่อนนะผมเอาตัวหลังก่อนนะ
เดินได้เดินได้โทษเดินได้ โทษโทษเอาส่งก่อนเอาส่งก่อนเห็นส่งปะ
เห็น
ส่งเจ็บส่งเจ็บโทษส่งเจ็บ ไม่ใช่พลอยชนก็แย่พลอยชน
พี่จะตัดปืน
เอาเอาส่งก่อนเอาส่งก่อนส่งอะ ส่งดาวเอ้ยผู้หญิงอีกคนอยู่ไหนอะเอาดาวหมดแล้ว มันมีอีกคนนึงก๋วยเจ๋งก็ออกไป กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก wisionz เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ